สวัสดีครับ I love you นะครับ แฟนๆชาว FEED ทุกคนครับ จริงๆแล้วการคาดเดานี้เป็นเรื่องของการทำนายหรือพยากรณ์ ถ้าเกิดเราอยากรู้ หรือว่าเรามี sixth sense อีกแบบหนึ่งนะฮะ เรื่องของ sixth sense เรื่องของความอยากรู้แล้วเราทำนาย สองเรื่องนี้ ถ้าเราทำแล้วถามว่าทำแล้วจะช่วยอะไรเราได้ นั้นสิ่งที่ทำได้คือทำตามโลกปัจจุบันขณะ คือใช้วิธีเอาแบบนี้เนี่ยเราก็จะปรับตัวของเราได้ และที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ใจ ถ้าใจของเราเนี่ยรู้ว่าทุกอย่างเป็นปกติ เราก็จะไม่รู้สึกตื่นตระหนก แล้วเราก็จะอยู่กับมันได้ เป็นเด็กซนๆคนหนึ่งนะฮะ เป็นลูกชายคนโตของคุณพ่อป๊าป๊าปิงหม่าม้าแอล อ่า ป๊าป๊าก็ กับหม่าม้าก็ป๊าป๊าถือเป็นลูกคนจีนสมัยใหม่ ส่วนหม่าม้าเนี่ย จริงๆเป็นคนไทย คุณตาเป็นทหาร คุณยายเป็นข้าราชการ สี่หก อายุยืนด้วย ประมาณร้อยปี ก็ ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุข ก็เป็นลูกครึ่งตึงหนังเกี้ย ลูกครึ่งชาวจีน อาแปะก็คือหลักแปะเนี่ยสอนเราเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้จะเป็นสายกรรมฐานนะฮะ หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพลนะฮะ ก็คือคือสายพระป่า ส่วนคุณยายเนี่ยก็จะเข้าวัดก็คือ เด็กๆ อาจารย์เด็กๆเขาก็จะพาเราไปวัดธรรมกายอยู่ที่ ปทุม ก็สวดมนต์ไหว้พระ พอตอนเราสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ย อาจจะทำให้เราหนึ่งความจำดี สองทำให้เราอารมณ์ดี เราเป็นคนเจ้าอารมณ์นะ แต่เราลงเร็ว แล้วก็อารมณ์ดี สามมองโลกในแง่ดี สี่พอเราความจำดีปุ๊บ เราเนื่องจากเรียนศึกษาศาสตร์ เราก็ถ่ายทอดเรื่องราวได้ ได้ดี ได้ง่าย พูดอย่างนี้นะฮะ คือมันรวมๆกัน ก็วันหนึ่งเพื่อนก็ ให้ดูไพ่ยิปซีให้ ไม่ใช่ให้ดูไพ่ยิปซีให้ วันหนึ่งเพื่อนก็เอาไพ่ยิปซีมาดูให้ ดูไม่รู้เรื่องเลย
หมายถึงเพื่อนดูไม่รู้เรื่องหรือ
ก็เขาดูจะเขาจะไปรู้เรื่องเลย เขาก็ดูแล้วก็ทำนายตามหนังสือ
อ่าตามหนังสืออ่า
เราบอกหยุด ต่อหยุด ขอเอากลับบ้าน แฮปของเพื่อนมานี่เป็นหมอดูครั้งแรกไม่ลงทุนนะ แต่เรื่องของโหราศาสตร์จีนเนี่ยเรารู้เพราะบ้านเราคนจีนอยู่แล้ว
เรามี
เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรเรามีพื้นฐานอยู่แล้ว
อ่าเรามีพื้น
เราค่อยไปเรียนเอาที่หลัง หลังจากไพ่ยิปซี เราก็หยิบของเพื่อนมาเลยเพื่อนก็ให้ แต่อย่างที่บอกด้วยความที่เราเราเรียนด้านนี้มา เราก็อ่านก่อน อ่านรอบหนึ่งหยิบดูไพ่อะไรต่างๆ เรารู้สึกว่ามันมีพลัง แล้วยังไงก็ไม่รู้เราก็จำแม่นแล้วก็จำความหมายไพ่ได้ แล้วก็เอามา เชื่อมโยงกันได้ คือตีความหมายได้ คนที่จำความหมายได้แต่เชื่อมโยงไพ่หรือตีความหมายไม่ได้นี่ยากมากที่จะทำนายได้แม่น อาจจะเป็นด้วย sixth sense ด้วยอะไร อันนี้เราเราไม่รู้ บวกกัน พรแสวงด้วยพรสวรรค์ด้วย คือชอบไง ชอบรักในการอ่าน การรักการอ่านเนี่ยมันทำให้เป็นแหล่งรวม เป็นการรวบรวมที่ดีที่สุด เพราะ มันเป็นการประมวลเอาความคิดของคนที่เขาเก่งอยู่แล้วเนี่ยมาเขียน ในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ มันก็ทำให้เราได้ได้รู้ในเรื่องที่เราอยากรู้เพิ่มขึ้น พอคุณอ่านได้ สองคุณจะจำแม่น สามคุณจะถ่ายทอดได้และรู้อักษร ใครก็ตามที่ราหู ส่งผลกระทบโดยเฉพาะราศีมีนกับราศีกัน รวมไปถึงทุกราศี ก็ง่ายมาก อยู่ในพระธรรมคำสอนเหมือนพระราหู สอง อ่อนน้อมถ่อมตน ลดอัตตา ลดตัวตน ลดความกลาง ลงไป คือวิธีการแบบนี้มันก็จะใช้ในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อเรื่องพระราหู แล้วเราเห็นในร้ายก็มีดี ในดีก็มีร้าย จริงๆแล้วราหูเอ่ย หรือแม้ช่วงเวลาดวงที่ไม่ดีเอ่ย เป็นช่วงแค่กระตุกเตือนใจเราให้เราเนี่ย เกิดความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร อย่าเหลิง ขึ้นอย่าหลง ลงอย่าท้อ แค่นั้นเอง มันเป็นกรรมวิธี ที่เป็นที่พึ่งทางใจมาแต่โบราณ เราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าพระราหูเนี่ยคือสีดำ เราก็เลยบูชาสมัยก่อนเขาไม่ได้หาของดำขนาดนี้ สมัยก่อนมีที่ไหนอ่ะใช่ไหม มันก็มีนิดหน่อย จะไปหาไก่ดำจะไปหาที่ไหนสมัยโบราณ ไม่มีหรอกนะเฉาก๊วยอย่างเงี้ย อ่า นมเปียกปูนนี่พอมีใช่ไหม เพราะฉะนั้นโอเลี้ยงนี่พอได้ กาแฟดำนี่พอไหวใช่ไหม มันไม่ได้มีไปหมดหรอก แต่ว่า เขาใช้วิธีว่าก็ของแปดอย่างหรือผลไม้ อ่า เพียงแต่ก็หลีกเลี่ยง ผลไม้ที่เป็นสีแดงสีเหลือง ซึ่งเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์พระจันทร์ เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ธูปดำเขาก็เขาก็ใช้ธูปธรรมดานี่แหละ สามดอกนี่แหละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ เพราะพระราหูเนี่ย ก็บูชาพระรัตนตรัย แต่พอปรับใหม่สมัยใหม่อ่า อ่า เขาเรียกว่ามูเก็ตติ้ง อ่า มันก็ต้องมีหน่อย อ่ะ แหมต้องมีกรรมวิธีธูปสีดำบ้าง อ่า มีเชิญองค์พระราหูบ้าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว สมัยก่อนไม่ได้มีการทำพระราหูใหญ่ๆ เพิ่งมามีมาไม่นานนี้ สมัยก่อน อาจจะ อ่ะ มีเขาเรียกว่ากรรมวิธีหน่อย ให้มันดูเข้มขลังหน่อย ก็จุดธูปสามดอก สวดเสร็จก็สวดติหังจะคาถาประจำวันอังคาร เพราะเป็นพระพุทธรูปประจำวันอังคาร แล้วก็ไง แล้วก็ถวายผ้าห่มองค์พระ บางที่ก็สวดนพเคราะห์ สวดนพเคราะห์ก็อัญเชิญดาวทั้งหมดเลย ดาวสุภเคราะห์ดาวเคราะห์ทั้งหลายมา แล้วก็ สวดโดยใช้พระธรรม คือพุทธมนต์ สวดเพื่อเรียกสติของใครก็ของเราเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิริมงคลเพราะว่าเราใช้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในการปกปักรักษาเรา พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแล้วก็เทวานุภาพเข้าใจยังแค่นี้เองเพราะฉะนั้นการที่มีดาวบาปเคราะห์เช่นพระราหูเนี่ย มาเล็งเราหรือว่าเข้ามาสู่ลัคนาเราหรือราศีเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ดีหรอกมันเป็นเครื่องกระตุกเตือนใจเรา ให้เราระวัดระวังในการใช้ชีวิตอ่ะอย่างราศีมีนก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพก็ดูแลตัวเองหน่อยไอ้ดาวต่างๆเนี่ย ตามหลักของพุทธธรรม ก็คือเป็นเครื่องกระตุก เตือนใจ ให้เราเข้าวัดฟังธรรมฟังพระธรรมคำสอนเป็นคนดีมีคุณธรรมให้เราใช้ชีวิตอย่าได้ประมาท ตามหลักที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าใช้ชีวิตแล้วเนี่ยอย่าให้อยู่ในความประมาท แค่นี้เอง ปีหน้าบ้านเรา ง่ายๆเลยตรงนี้ก็ สำคัญอันนี้ไม่ได้เกิดจากพระราหูอย่างเดียว แต่ก็เกิดจาก ปีแล้วก็ดวงดาวที่เล็งเข้ามาดาวดวงนั้นเรียกว่าดาวซังมึง อีกดวงหนึ่งเขาเรียกว่าเชือกระโยงระยางเรียกว่าดาวเกี่ยวเกาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความพันพัวไปหมดปัญหามันก็จะแก้ไม่ได้เหมือนพายเรือในอ่าง โชคยังดีที่ดาวพฤหัสเนี่ยยังอยู่ในราศีเมษไปจนถึงเดือนเมษาพฤษภา จึงทำให้ดวงเมืองเนี่ยแม้ว่า เอาง่ายๆว่าแม้ว่าจะไม่ค่อยดีแต่พอพ้นพฤษภาไปแล้วนี่สิ ตอนนั้นแหละ อาจจะเป็นปัญหาหน่อย นะฮะแล้วก็ พ้นพฤษภาหกเจ็ดไปจะเป็นปัญหาอีกทีหนึ่งคือสิบแปดเดือนนับจากตุลา ก็เป็น ปีหกแปด โดยประมาณพฤศจิกายนธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์มีนาประมาณมีนาเมษาหกแปด เพราะพระราหูก็จะยกอีกรอบ เพราะนั้นก็ต้องระวังละ ดังนั้นก็มีสองช่วงนะฮะก็คือช่วงพฤษภาหกเจ็ด มีนาเมษาหกแปดที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ ผู้บริหารบ้างอาจจะปรับรัฐมนตรีปรับคณะอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็จะมีบ้างแต่ก็อย่างที่บอก มีแล้วยังไงเราก็ต้องทำไมใช้ชีวิต ให้เป็นไปตามโลกปัจจุบันขณะ อาจารย์ก็อวยพรให้ทุกคนนะครับเพราะปีหน้าจัดเป็นปีดีนะฮะเป็นปี ปีหน้าถือว่าเป็นปีดีแล้วก็เป็นปีที่มีดาวมงคลมากกว่าดาวบาปเคราะห์ อันที่หนึ่งเลยดาวไทเอียงคือความเจริญรุ่งเรือง แปลว่าเราจะมองเห็นแสงสว่าง ไม่ใช่ที่ปลายทาง แปลว่าเราจะเห็นช่องทางใหม่ๆ จึงเป็นโอกาส สอง เป็นปีของการเปลี่ยนจากยุคแปดไปสู่ยุคเก้าตามหลักฮวงจุ้ย เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ปีโลกจะเปลี่ยนยุค ตรงกันกับหลักวิทยาศาสตร์ที่บอก ยี่สิบ ปีองศาโลกจะเอียง ซึ่งมีผลต่ออะไร กระแสชี่ พลังลมปราณ ลมหายใจมังกร โอ้โห ฟังแล้วแบบงมงาย อ่ะงั้นบอกใหม่ มันจะมีผลกับสนามแม่เหล็กโลก ปีหน้าจึงเป็นปีของการขาขึ้นจริงๆ เพราะขาขึ้นเฉพาะคนที่หนึ่งมองโลกในแง่บวก สอง ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ไปตามยุคสมัยในหลักพุทธธรรมคืออริยทรัพย์พหุสัจจะคือการพัฒนาตัวเอง สาม เป็นปีที่มีดาวมงคลมาก และเป็นปีที่ใหญ่เพราะเป็นปีมะโรงหรือชาวจีนเรียกว่าปีมังกร เพราะฉะนั้นถือเป็นปีที่จะมีช่องทางในการทำงานทำเงิน หรือแสดงออกซึ่งความสามารถใหม่ๆเกิดขึ้น ทั้งในเรื่องงานเงินธุรกิจ แม้แต่เรื่องของชีวิตคู่ครอบครัว ก็ถือว่าเป็นปีที่ถ้าคนมีพลังบวกดีๆ ก็จะได้ตักตวงเอาจังหวะของชีวิตนั้น แล้วพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ก็อยากเจอเรื่องราวที่เป็นสายมูแบบมูจบครบในแอปเดียว ต้องที่นี่เลย แอปพลิเคชัน M Thai นะฮะ เป็นแอปสายมูที่รวมเรื่องราวของดวงชะตา ความเชื่อ สถิติตัวเลขต่างๆ ตัวเลขนี่ก็เป็นความหมายของตัวแทนของดวงดาว เพราะฉะนั้นมีพลังนะฮะ แต่ก่อนเราก็ เอ๊ะ ตัวเลขแค่นี้จะมีพลังอะไร ตัวเลขเนี่ยเป็นตัวแทนของพลังของดวงดาวนะฮะ เหมือนสีก็เช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะค้นพบเรื่องพวกนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน M Thai ทั้งหมดเลยนะฮะ อีกหนึ่งเลยก็คือคอนเทนต์สุด Exclusive พยากรณ์ดวงชะตารับปีมังกร สิบสอง ราศีเฮงยืนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำเร็จทุกราย พิเศษสุดครับ ถ้าเกิดใครดาวน์โหลดในช่วงเวลานี้นะครับ พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรับ วอลเปเปอร์ เสริมดวงพร้อมฤกษ์เปลี่ยนเฉพาะบุคคลเลย เสริมความปังกันแบบทันทีจำนวน สอง วอลเปเปอร์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็รับคำทำนายดวงโดยรวมนะครับของปีหน้าไปด้วย ที่สำคัญกว่านั้นอีกคือเราจะมีกิจกรรมหลากหลายในแอปพลิเคชัน M ไทย
ได้เจออาจารย์คฑาแน่
เราก็จะมาเจอกันในเรื่องของการนำไปไหว้พระ เที่ยวไทยรับพลังบวก ปีนี้มีเที่ยวไทยด้วย เที่ยวต่างประเทศด้วย ไปเมียนมาไปมู ให้สุดกันที่ฮ่องกง ดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือในระบบ iOS ทั้งระบบ Android นะครับ ใน App Store แล้วก็ใน Play Store ครับ